สหรัฐเจ้าบ้านของเราในสนามที่ 3 ประกาศรายชื่อผู้เล่นออกมาแล้วนะคะทุกคนแอดอยากให้ฟังดีๆว่ามันมีความพิเศษอะไร และไทยจะต้องทำยังไง ไทยจะต้องเจออะไร ไทยจะต้องปิดจุดอะไรนะคะ เพราะว่าพอมันประกาศรายชื่อออกมาแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้ระบบของเกมไทยเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนในเวลาที่เหลือเพียงไม่มาก ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกานะคะ เตรียมนักกีฬาจำนวน 16 คน 16 คนในรายชื่อสนามที่ 3 เนี้ยมีผู้เล่น 5 คนที่เชื่อมโยงกับรัฐเท็กซัสก็คืออาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสสนามที่เราจะต้องไปแข่งนั่นแหละค่ะเมืองของเขา เราจะแข่งที่ศูนย์กีฬาคอลเลจพาร์คเซ็นเตอร์มหาวิทยาลัย UT อาร์ลิงตันเมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสนะคะ ชื่อเต็มมหาวิทยาลัย UT ก็คือ The University of Texas at Arlington นะคะทุกคน คือในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยก็มีทั้งสาวสกินเนอร์นะคะที่อยู่รัฐเท็กซัสมหาวิทยาลัยเบเลอร์มาแล้ว ผู้เล่นบอลเร็ว middle block ก็คือโอเนียนะคะ จากรัฐเท็กซัสเหมือนกัน คือเรียกได้ว่าเขาจะชูประเด็นที่ว่านักกีฬาในทีมสหรัฐสนามที่ 3 เนี้ยเป็นนักกีฬาที่อยู่ในรัฐเท็กซัสมากเป็นพิเศษ การเสริมทัพเข้ามาของสาวสกินเนอร์ในสนามที่ 3 นี้นะคะ แฟนๆ น่าจะรู้จักกันดีนะ เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่แบบโบโบเบเบ้นะ คือทำผลงานในชุดโอลิมปิก 2024 มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง แล้วก็ยังมีเซตเตอร์มือฉมังอย่างสาวพอลเตอร์เข้ามาในสนามที่ 3 นี้ด้วย ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญโอลิมปิกถึง 2 สมัย โอ้พูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะ หลังจากที่แต่ละคนเนี่ยได้เป็นตัวสำรองในสัปดาห์แรกมา รวมถึงยังมีบอลเร็วด้วยอย่างเรดเก้ซึ่งแบบ oh my god ชุดโอลิมปิกทั้งนั้นเลย แต่ก็ยังมีผู้เล่นดาวรุ่งนะถึง 4 คนที่จะมาประเดิมสนามวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในสนามที่ 3 เนี่ยครั้งแรกของสหรัฐค่ะ นั่นก็คือแบบดึงตัวแดเนียลคาติโนมา ซึ่งเคยเล่นให้กับเตยยาบำรุงสุขมาแล้วด้วย หัวหน้าโค้ชของสหรัฐนะคะ ได้กล่าวว่าพวกเราเนี่ยตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาแข่งขันที่อาร์ลิงตันอีกครั้งในปีนี้ ที่นี่เป็นสนามที่ยอดเยี่ยมมีแฟนๆที่ยอดเยี่ยมและพิเศษเสมอที่ได้แข่งขันต่อหน้าแฟนๆในบ้านของเราศึก VNL ผมตั้งตารอที่จะต่อยอดโมเมนตัมที่เราได้มาจากสัปดาห์ที่ 2 และผมคิดว่าทีมชุดสัปดาห์ที่ 3 เนี่ยมีการผสมผสานผู้เล่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสแข่งขันได้อย่างสูสีกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งหลายทีมสหรัฐเนี่ยเป็นแชมป์ในรายการ VNL มาแล้ว 3 ครั้งนะคะ 2018 2019 และ 2021 นะคะ การนำผู้เล่นของสหรัฐไปสนามที่ 3 นี้มีถึง 16 คนนะคะ ซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีเพียง 14 คนเท่านั้น เขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าบ้าน แต่นักกีฬาก็เลือกที่จะมีผู้เล่นสำรองไว้บ้างแหละค่ะทุกคน เซตเตอร์มีพาวเตอร์นะคะ คู่กับราเชลแฟรนบันนะคะ ส่วนหัวเสาเนี่ยมีสกินเนอร์ทั้งพี่ทั้งน้องเลย มีโลแกนแอสเกิลสตันนะคะ มีซาร่าแฟรงกิน มีโรนี่โจนส์เพอร์รี่ บอลเร็ว middle block รู้กันอย่างดีค่ะ ดาน่าเรดเก้นะคะแอชเจียโอนิลนะคะไบรอันบัตเลอร์เทียจิมเมอร์สันนะคะ ส่วนบีหลังนะคะ opposite เนี่ยมีแดเนียลคาติโนค่ะ มีเทเลอร์มิมนะคะ มีสเตฟานีสเมดี้ลิเบโรเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ มอร์แกนแฮนแล้วก็เล็กซี่โรสริเกสนะคะ ในเรื่องของนักกีฬาสหรัฐที่เอาไป 16 คนนะคะ ถือได้ว่าเป็นเต็มสูบนะ เรียกนักกีฬามาค่อนข้างเต็มสูบ แล้วก็มีผู้เล่นชุดโอลิมปิกเข้ามาด้วย แต่ก็ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนในสนามที่ 3 อยู่นะ แสดงว่าสหรัฐนี่ไม่ได้แบบว่าอยากที่จะแบบต้องใช้ผู้เล่นหน้าเก่าในทุกสนาม แต่ก็ถึงขั้นเลือกเอาผู้เล่นประมาณแบบ 4-5 คนที่เป็นหน้าใหม่มาลุยในสนามสุดท้าย ซึ่งเป็นสนามแบบชี้ชะตา แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ชี้ชะตาเขาอะนะคะ มันเป็นนัดที่แบบชี้ชะตาไทยซะมากกว่า โอกาสของทีมไทยกับสหรัฐในการเจอกันนัดแรก 10 กรกฎาคม 7:30 7 โมงเช้า 7:30 เนี่ยนะคะ ศักยภาพของทีมสหรัฐเนี่ยจุดแข็งคือ ความสูงในทุกตำแหน่ง โดยเฉพาะ middle block สูงมาก ดาน่าเรดเก้เนี่ยสูงถึง203 เซนติเมตร ตัวตีหลักหัวเสาเนี่ยทั้งสกินเนอร์น้องสาวพี่สาวทั้งหลายแหล่เนี่ยมีพลังและประสบการณ์นะ ดีกรีเหรียญเงินโอลิมปิก บีหลังสูงยาวตีข้ามบล็อกได้อย่างแดเนียลคาติโนและเทเลมิม เซตเตอร์ตัวหลักนี่ก็ฉมังเหมือนกันโอลิมปิกเหมือนกันพอลเตอร์คือกลับมาแล้ว เกมบุกลื่นมากๆ คนนี้กลับมาเนี่ยเล่นในบ้านอีกกำลังใจจากแฟนเจ้าถิ่น1,000,000%จุดอ่อนสหรัฐคือหัวเสาหลายคนยังใหม่นะต่อ VNL อาจจะมีการรับเสิร์ฟในบอลแรกพลาดไปบ้าง เราเนี่ยก็ต้องเสิร์ฟให้ดีจริงๆ middle block บางคนเคลื่อนที่ช้าแม้จะสูงมาก ไทยต้องใช้บอลเร็วเข้าสู้ ระบบเซตเตอร์อย่างพอเตอร์กับผู้เล่นคนใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ลงตัวทำให้เกมบุกบางช่วงอาจจะสะดุดได้ ถ้าไทยเสิร์ฟกดดันเนี่ยสหรัฐอาจเสียรูปเกมเพราะว่าเซตเตอร์ต้องวิ่งไปเล่นบอลนอกแผนค่ะ มาดูจุดแข็งของไทย บอลเร็วและบอลสั้นเป็นจุดที่ทำให้ MB สูงๆของสหรัฐตามไม่ทันแอดถึงบอกไงคะ middle block อะสำคัญมากๆสำหรับสาวไทยในปีนี้ แต่พอเตยทยาบาดเจ็บ เราก็ไม่สามารถมีตัวทดแทนที่จะเอา middle block มาเพิ่มเข้ามาเป็น 4 คนได้เหมือนเดิม เหมือนในสนามแรกและสนามที่ 2 แต่เรากลับลด middle block เหลือ 3 คนในสนามชี้ชะตาค่ะ การป้องกันของทีมไทยยังแน่นนะคะ ไทยมีระบบเกมรับที่แอดว่าก็มันก็ไม่ได้เลวอะค่ะ ก็ดีแม้ว่าเราจะตัวเล็กกว่า การเล่นของเราแอดยอมรับว่าเรื่องนี้หลากหลายค่ะ สามารถโจมตีได้ทั้งหน้าเน็ตแล้วก็ช่วงแบบเส้น 3 เมตร ช่วงแดนหลังได้ด้วย สไตล์ไทยเน้นความเร็วค่ะทำลายเกมบล็อกสหรัฐได้ ถ้าไทยเล่นได้ตามเกมนะ จุดอ่อนของไทยความสูงคือเสียเปรียบอยู่แล้วค่ะ บล็อกสู้ไม่ไหวถ้าสหรัฐตีลูกสูง รับเสิร์ฟของไทยยังแกว่งแกว่งในบางช่วง ถ้าโดนเสิร์ฟแบบ power jump serve jump serve ขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่นลอแกนอเลสตันเนี่ย เราก็อาจจะเป๋ไปได้นะคะ เรายังขาดผู้เล่นพลังสูงแบบ บีหลังอะที่ตีฝ่าบล็อกได้ทุกจังหวะ ไทยต้องพึ่งระบบมากกว่าพลังเดี่ยว เห็นปะไทยต้องพึ่งระบบเกมจริง ๆ มากกว่าแบบตัวผู้เล่นบุคคลแล้วอะในสนามที่ 3 ถ้าโดนบีบให้เล่นบอลอื่นๆอะไทยอาจจะเสียเปรียบสูงมาก เพราะว่าบล็อกสหรัฐใหญ่ ยังไงก็ต้องบอลแรกดี และเข้าเซตเตอร์อย่างพรพรรณได้ดี และตบตาม step ที่มันควรจะเป็นให้ได้ เข้าใจปะคือถ้าบอลแรกไม่ดีพรพรรณเป๋ปุ๊บ บล็อกรอละ แดเนียลเรเก้รอแล้วค่ะ คือเรียกได้ว่า match up ของไทยเนี่ยที่สำคัญสำคัญในการที่ไทยน่าจะต้องทำแล้วก็อยากเห็นนะคะ คือไทยจะต้องเจอกับผู้เล่นที่แบบบล็อกสูงมากๆใช่ไหมคือ 200 บวกเซนอะไทยต้องเล่นลูกฉีกบอลหลอก แล้วก็บอลจังหวะ 2สหรัฐถ้าตาม speed ไม่ได้ก็จะหลุดตำแหน่งไปเลยไทยก็มีโอกาสบุกได้ดีมากยิ่งขึ้น การเสิร์ฟของไทยเนี่ยจุดสำคัญของหัวเสาใหม่ของสหรัฐอย่างมาริสันแฟรงเกนเนี่ยยังรับเสิร์ฟไม่นิ่งนะคะ ถ้าไทยเสิร์ฟแม่นตัดเกมเร็วของสหรัฐได้เลย สาวคาติโนบีหลังเนี่ยสูงมากๆ ไทยน่าจะบล็อกลำบากต้องรับบอลหลังให้ดีที่สุด แต่แดเนียลคาติโนก็ไม่ถนัดการรับเสิร์ฟนะ ถ้าไทยเสิร์ฟไปหาเธอก็มีโอกาสได้แต้มง่ายๆ เกมรับของไทยนะคะเอเลสตันเนี่ยเสิร์ฟ jump serve แบบอันตรายมากๆจำชื่อนี้ไว้ให้ดี ไทยต้องตั้งรับดีไม่งั้นบอลแรกหลุดโดนบุกต่อเนื่องค่ะ ไทยก็ต้องการชนะทุกแมตช์แหละค่ะณเวลานี้เพื่อหนีการตกชั้นแมตช์สหรัฐก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญมากๆ ซึ่งแอดยังคิดอยู่ว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ ที่ไทยอาจจะชนะสหรัฐได้ แต่ก็พอเขาเสริมผู้เล่น ชุดโอลิมปิกมา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวหลักหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ใช่เล่นๆ คือเป็นตัวสำคัญของเขาที่เขาเสริม ไม่มีใครปล่อยเกมนี้ไปง่ายๆ แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะชนะสหรัฐ แต่ต้องเล่นแบบ perfect game สรุปเลยนะ สิ่งที่ไทยต้องทำให้ได้คือเสิร์ฟแม่น กดดันผู้เล่นใหม่ของสหรัฐให้ได้ เล่นบอลเร็วบอลหลอกให้ดี บีบให้สหรัฐเล่นบอลนอกตำแหน่ง คือเรียกได้ว่าเสิร์ฟเราต้องดี รับบอลแรกให้ดี อย่างเช่นตัวสำคัญที่เขาจะต้องแบบ jump serve มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำคัญที่สุดคือ ลดการผิดพลาดด้วยตัวเอง ลดการเสียแต้มนั่นแหละ คือถ้าเราผลิตพลาดคะแนนเราก็ไปหาเขาทันที สรุปแบบสรุปไทยต้องสู้ได้ แต่ต้องเล่นแบบโคตร perfect ไม่ใช่ว่าจะหมดหวังนะคะ ถ้าไทยเสิร์ฟดีแล้วใช้ speed ที่เต็มที่โอกาสเบียดสหรัฐก็ทำได้ เฮ้อเห็นสหรัฐประกาศผู้เล่นมาแล้วก็ ขนลุกขนพองไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมีผู้เล่นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีทั้งชุดโอลิมปิกหลาย ๆ อย่างอะแต่สหรัฐเขาก็ยังกล้าที่จะเสี่ยงเอาผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยลงเลยมาถึงแบบ 4-5 คน ก็รอลุ้นกันค่ะ ว่า 16 คนของสหรัฐในสนามที่ 3 กับ 14 คนของไทยในสนามที่ 3 เจอกันนัดแรกจะเป็นอย่างไร 10 กรกฎาคมนี้นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะถอยหลังได้เลย7โมงครึ่ง7โมงเช้า7โมงครึ่งตักบาตรเสร็จมาดูได้เลย เชื่อว่าจะเป็นอีกเกมที่สนุกมากๆ แน่นอนค่ะ